ขอบคุณโลกใบนี้ ที่ให้เราได้ทำตามต้องการก็แค่ชีวิตและการเดินทางไกลบันทึกเรื่องราวไว้มากมายแค่อยากแบ่งปันรอยยิ้มเติมเต็มชีวิตให้ตัวของเรา ไม่ว่าขึ้นเขาหรือเที่ยวทะเลเบาๆ yeah หากเธอเหงาจะมีเราบอกรักเธอแบ่งปันรอยยิ้มเติมเต็มชีวิตให้ตัวของเรา ไม่ว่าขึ้นเขาหรือเที่ยวทะเลเบาๆ
สวัสดีครับทุกคนพ่อเอ
แม่แอน
น้อง
น้องกาย
วันนี้นะคะเราว้าร์ปมาที่ศรีราชาค่ะโรงแรมเลยคะ
ใช่ค่ะ Centara Sonrisa Sriracha
วันนี้เราจะรีวิวที่พักที่นี่นะคะ เพราะว่าเป็นที่พักที่มันเปิดมาไม่กี่ปี
ใช่ค่ะ
ใหม่ ๆ อยู่นะคะ
อืมถูกต้อง
มีของอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆนะคะ ครอบครัว friendly มากไปดูกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห มาถึงนี่ล็อบบี้เขาสวยดีเหมือนกันนะคะโอ้
พร้อมกับแผนที่ที่จะบอกว่ามาพักที่นี่นะ เราสามารถไปเที่ยวที่ไหนใกล้ ๆ ได้บ้างนะคะ
ตลอนทัวร์โอ้ ก็คือเป็นโซนมีแบบ เนี่ยไปเที่ยวตรงไหนได้บ้างใช่ไหมนี่เซ็นทารา
ใช่ ถูกต้องเซ็นทรัลอยู่นี่
ซัน ซันไรซ่าอยู่นี่อ๋อ
แล้วก็จะมีห้างสรรพสินค้าเยอะแยะ มีสวนสาธารณะ มีสวนสัตว์ โอ้ จะบอกว่าศรีราชาน่าเที่ยวมากค่ะนะคะ ถ้าเลือกมาเที่ยวก็มาพักที่ Centara Sonrisa ได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวไปดูห้องพักกันต่อดีกว่าไอ้แนน ตกใจคนข้างหลัง โอเค ห้องที่เราจะพาชมนะครับเป็นแบบไหนครับหมามาครับ
Two bedroom สองห้องนอนจ้า
โอเคเข้ามาเจอนี่เลยค่ะ เป็น pantry ก่อนนะฮะ ก็จะมีชากาแฟกาแฟให้กิน มีเตาไมโครเวฟด้วยนะฮะนี่ รวมถึงนี่เลย นี่ มีกระทะผัดผัดข้าวผัดกินได้
คือที่เนี่ยเนี่ยเขาแบบเป็นกึ่งกึ่ง service apartment อะไรหน่อยๆเนาะ
อืมนะคะก็แบบอยู่ได้เลยมีครัวนะ
ใช่
อ่ะเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับโซฟาอันนี้ฮะ
อย่าทำน้อง
แล้วก็เดินมาอีกหน่อยก็จะเป็นแบบว่าโต๊ะกินข้าวที่แบบ นั่งกินข้าวได้จริงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบหามุมเฉยๆ
เดี๋ยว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 กลับกลับมาย้อนที่โซฟาก่อนเรายังรีวิวไม่จบนะฮะ
อ่ะเดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะพบกับนี่เลยค่ะ แยกซ้ายแยกขวาเรามาดูห้องนอนนี้กันก่อนเนาะห้องนอนนี้นี่โอ้โห จะบอกว่าวิวว้าวมากอ่ะ คือเป็น master bedroom นะคะ ที่แบบ มองเห็นวิวทะเลเห็นต้นไม้เห็นสวนเห็นสระว่ายน้ำสวยๆ แบบนี้เลย
สวยมากเลยนะพี่แอน
ใช่
ไปถึงพี่แอนสวยมากเลย
สวยอยู่แล้ว ไม่ต้องชม นะจ๊ะ
ห้องนี้วิวดีจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
เราก็สามารถนอนอย่างนี้ชมวิวอย่างนี้ไป โอ้โห
อ๋อ
ดีไหมเกณฑ์
สบาย
นะ
เห็นต้อง
นี่สระว่ายน้ำข้างล่างเขาสนุกมากเลยนะนี่ มีแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะ
สวนน้ำย่อมย่อมๆก็คือจริง
สวนนงสวนน้ำนะคะ
ๆ ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับครอบครัวมากๆ
อ่ะมาชมห้องนอนเล็กกันบ้าง ก่อนจะไปดูห้องนอนเล็กนะฮะนี่มีดราม่าเล็กน้อยทำไมเมื่อกี้หนักเหรออืมโดนจังหวะไหนอะฮะเกณฑ์กระโดดเหรอ
ซี่โครงหักเลยเปล่า
ขอโทษครับก่อนเร็วขอโทษครับ อ่าอ่าอ่าให้อภัยน้องนะกอดกอดกันกอดกันมาหายยัง หายแล้วใช่ป่ะอ่ะหายแล้วนอนใหม่ <laughs> นอนเล่นนอนเล่นอ่ะไปไปดูห้องนอนเล่นกันต่อได้
ห้องนอนเล็กที่นี่นะคะ ก็จะเป็นเตียงนี่เลย twin bed แบบนี้ก็คือนอนสบายอ่ะเหมาะแบบครอบครัวที่มีลูกที่โตแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถแบบว่ามีพื้นที่มีบริเวณได้จริงจังมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยเกียชอบเลยค่ะแบบนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันต่อค่ะ
อ่ะระหว่างสองห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีเป็นห้องน้ำอันหนึ่งนะคะนี่อ่ะเข้ามานะคะก็จะเจอกับอ่างเลยนะคะนี่ก็จะเป็นอ่างล้างมือมีของอะไรต่างๆ ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะนี่จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ
นี่มี rain shower ด้วยนะเออ
ใช่
นี่นะคะ นี่ มีสบู่ มีแชมพูให้เรียบร้อย
ใช่
อ่า
ค่ะ แล้วก็มีอ่างด้วยคือแบบสุดยอดมากอุ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปให้เด็กๆไปเล่นห้อง Kids Club กันดีกว่า ไปอ่ะตอนนี้นะฮะเป็นไงอยู่ที่ห้อง Kids Club ของที่นี่นะฮะหรือว่าแคมป์ซาฟารีนี่เอง
ค่ะ ถูกต้อง
เป็นห้องของเล่นที่นี่ ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะฮะแต่ไม่มีมีสไลเดอร์อุ้ย
โอ้ยดูดูดู ไม่ได้ใหญ่อะไร
เฮ้ย เดี๋ยวสไลเดอร์หัก
หัวเกือบไม่พ้นเนี่ย
เกณฑ์เกณฑ์มาเร็วเกณฑ์เกณฑ์มา อุ้ยนี่นี่เกณฑ์เกณฑ์มาแล้ว เอาไปสไลเดอร์เร็วเร็ว
โอ้ว้าว ว้าวชูมือด้วยเย้
นี่ นี่นะคะก็จะมีเป็นแบบหนังทรงหนังสือนี่ต่างประเทศด้วยนะ
หนังสือแบบ ทดลองวิทยาศาสตร์
อืมให้เด็กๆอ่านอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสำหรับเด็กโตเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป e-Zone ดีกว่า มันมี VR ให้เล่นด้วย ไปไหมเจ๊กาย
ไปแล้ว
ฮะไปแล้วดูดูดูไปแล้วฮะไปแล้ว
ไป
อ่านะคะคิดเออเขาเรียก e-zone เนาะที่นี่เนี่ยเขามี VR เล่นด้วยนี่มี 2 จอเลยแต่ว่าอันนี้ให้กายเล่นจอหนึ่งก่อน โอ้โหกายเล่นเกมอะไรครับ
ไม่รู้อะแต่มึนมากเลย
นี่ยิงปืนเหรอ
มั้งไม่รู้
เอ้าตัวอะไรกัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยปิรันย่ากัด
โอ้ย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  ยิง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 มันยิงมันหลบแบบดิจิตอล
กายนี่ปริปริปิรันย่ากัดหัว
มันใช่เหรอโอ้ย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 หลายตัวกันตื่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 น
ตอนนี้นะคะเกสก็เล่นเกมฟันฟันดาบเลเซอร์นะคะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอยู่ฮะเกส
เก็บดาบ
เก็บมาสิบนาทีแล้วเก็บมาสิบนาทีเล่นวันนี้นะคะ ไม่เป็นไรเรามีเวลาทั้งวันเก็บไม่ได้เก็บดาบไม่ได้
มาแล้ว reset เริ่มใหม่ได้ไหมว่าบาสอะมันมันคน
ดาบเก็บไม่ได้ใช่ไหม
อืม
แต่ก่อนนะคะทำงานอยู่ตลาดค่ะสับผลไม้
เดี๋ยวใช่เหรอ
เอาเร็วโอ้โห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 
เอาไปสับระเบิดเฉย
นั่นแหละ
เฮ้ยชุดได้เลยนะวันนี้ชุดเกสนี่ได้เลยนะ
พี่ แต่ game over แล้วนะ
เอา game over แล้วเหรอ
อ้าว
ดูท่าเหมือนคนบ้านิดๆนะ
ผมว่าไม่นิดนะพี่ผมว่าน่าจะหนักเลยนะคนเนี้ยนี่ท่าเหมือนนะ
นี่นี่นี่โอ้โห เฮ้ย นี่มันแบ็คพิงค์แล้วเนี่ย ฮะ
ผมว่าเหมือนมากเลยนะพี่
เหมือนเหมือนแบ็คพิงค์
เหมือนแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยท่าลงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เมื่อกี้เล่นเกมเล่น Kids Club กันเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
อ่ะเหนื่อยแล้วก็มาจิบเครื่องดื่มกินขนมกันที่ซิงคาเฟ่หน่อยนะคะ
เอาว่าพี่กายเล็งหายไปหมดเลย
โอ้โหเดี๋ยว
นิสัยไม่ดี
เดี๋ยว เมื่อกี้ไม่มีในสคริปต์อย่างนี้นะ
เมื่อกี้ยังไม่มี
โอ้โหจะไปดึงบ่อยเอายังเหรออ๋อ
ยัง ยังยัง นะคะที่นี่เขาก็จะมีทั้งแบบน้ำสมูทตี้อร่อยๆ ชากาแฟแบบชาไทยชาเขียวอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ นี่เลย แนะนำโคโค่ลาเต้ค่ะ
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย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 เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกดแย่งซีนอะอุตส่าห์ได้แก้วนี้ก่อนเกดแย่งซีนเฉยเลยอะคืออะไรของเธอ
อ่า
วิ่งเลย
ไม่มีในสคริปต์อีกแล้ว
ที่ Centara Sonrisa Sriracha เขามีนี่นะคะออนเซ็นออนเซ็นค่ะนี่ก็จะจริงๆต้องบอกว่าที่เนี่ยดีนะ
ออนเซ็นค่ะอ่า
เพราะว่าเขามีการปิดเป็น p r i v a t เหมาะกับคนที่อาย
อ๋อ คนไทยเราที่อายเนาะ
ถูกนะคะ
เออ
จะไปบ่อรวมกับคนนู้นคนนี้มันไม่ได
เออไม่ได้อันนี้เข้ามามีห้องอาบน้ำให้
้ นะคะ
อันนี้มีสุขานะคะ
ใช่มี
แล้วก็นี่มีโต๊ะเครื่องปงเครื่องแป้งเผื่อแบบลงมาหัวเปียกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่มีตู้ล็อกเกอร์ให้ด้วย มีอะไรบ้างหมอมาช่วยดูหน่อย
คือในเนี้ยที่เนี่ยก็คือเขาอ่ะจะมีผ้าเช็ดตัวมี bathrobe มีอะไรอย่างนี้ให้ผู้สูง
เออ มีกางเกงในให้ด้วยเนาะ
ก็คือสมมุติมาครอบครัวก็จะมีชุดบางทรงกางเกงในสปาให้ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ โอเค
ไม่เอา
โอ้เอาไปตักน้ำได้นะครับ โอ้นี่แล้วก็เหมือนของญี่ปุ่นเขาจะมีให้อาบน้ำนั่งอาบน้ำตรงนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
ใครอยากดูแม่แอนนั่งอาบน้ำนะคะ รอเลยแป๊บเดียวฮะ
นะแล้วก็มีไม่ได้
ได้ไหม ไม่ได้
แล้วก็มีนี่นะคะ
เดี๋ยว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 นี่นี่ด้านนี้ก่อนด้านนี้นะเขามีห้อง steam อันนี้ร้อนแล้วนะเขาเปิดให้นะคะ
เป็นห้อง steam ซาวน่า
นี่ถ้าเป็น private เนี่ยก็คือฟรี แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ private มาจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมติดต่อ
ก็คือถ้าสมมุติไม่ออนเซ็นแล้วอยากจะเข้าอย่างเงี้ย
สอบถามอีกที อ่า
ก็คือจะมีอีกทางนึง
อ่ะ นี่มี
ซาวน่า
steam ค่ะนี่อ่าอ่าอ่าโอเค
ส่วนอันเนี้ยน้ำเย็น
โอ้ อันนี้เป็นไรยี่สิบห้าองศาบอกยี่สิบห้าองศาเอากายลงโชว์ให้
น้ำเย็น 25 องศา แล้วก็อันนี้บ่อ
นะ
35ถึง37 องศา
อันนี้อันนี้ต้องปรับตัวก่อนนะนะเนี่ย
ส่วนอันนี้ก็คือ 40ถึง41 องศา
อ๋อบอกเขาสวยอยู่นะ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติแบบ 41 แล้วมันยังร้อนไม่พอ มันให้เขามาเพิ่มให้ได้
ค่ะ อ๋อเหรอ โอเค
ใช่
อืมเอากายลงไปละอ่าที่นี่เขาใส่ชุดว่ายน้ำได้ ถ้าเป็นแบบ private นะ
ใช่
อ่าเขาไม่ว่าไม่ว่ากันนะคะ หรือว่าจะใส่แค่บางทรงก็โอเค อ่ะ เดี๋ยว มาดูแม่แอนอาบน้ำกัน
เฮ้ย พอแล้ว
เอาล่ะ มาเย็นๆค่อยๆ ปรับอุณหภูมิเอาขาลงไปลูก น้ำลึกไหมลูกแกะกาย ไม่มากอ่ะบ่อสองเลยแล้วกัน อ่ะไปลงไปลูก อ่ะห้อยขาก่อน ลงไปห้อยขาก่อนไอ้นี่ไม่เป็นไรไอ้นี่ห้อยไว้ อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยลงไปเล่นอ่ะอืมมีมีกระบวยอะไรให้ให้น้องเล่นอ่ะถ้าหายร้อนแล้วค่อยลงไปนะ
มันก็ไม่ได้ร้อน
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ได้ร้อนมากเลย
อ่ะลงไปถ้าไม่ร้อนมากลงไป
แต่ว่าบ่อนั้นน่ะร้อน
โอ้
บ่อสี
โหสนุกสนาน ตักกระบวยกันเลย <laughs> เจนดีไหม <laughs> เจเจไม่มาเพราะว่าเจเจเป็นเมนอยู่นะคะ เป็นประจำเดือน
เป็นยังไงบ้าง
บอลนี้อย่างร้อนอะ
ร้อนมากอ่ะ ร้อนจนมาม้าไม่ไหว
ร้อนจนขนลุก แต่มันดีนะเขาบอกว่าถ้าเรายังร้อนไม่พอให้เขาไปปรับอีกได้
ไม่ไหว
บอกว่าร้อนกว่านี้เดี๋ยวไข่ออกมาจะสุกแล้วล่ะ
มาม้านี่ เมื่อกี้นะม้าลงไปที่แค่ครึ่งแข้งหนีกลับมาบ่อนี้เลยอะ
สบายสบาย
เออ ต้องขอทำใจอีกแป๊บหนึ่ง
มามาต้องใจอย่าอ่อนแอดิ
เออแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ
อย่าอ่อนแอดิ
มันร้อนมาก ส่วนเด็กๆฝั่งนี้นะคะ เขาก็ <laughs> โอ้ยใจเย็นๆเขาก็ตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันแบบนี้เลยนะ ใช่ไหมเกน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 ตุ้มตั้มโอ้โหเกนเกนนี่ซี่โครงเยอะมากเลยนะฮะ ดูดิเด็กอะไรเนี่ย กินข้าวก็เยอะเสียข้าวเปลืองข้าวสุกมากเลยเนี่ยฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปฟินฟินกันก่อนนะคะ เต็มที่สองชั่วโมงไปเลยค่ะ
อ่า bye bye เย็นเย็นไปไหน ไปไหน
ไปกันแล้วนะ
ไปสระว่ายน้ำอ่ะไปไปสระว่ายน้ำกันไปเลย
สระว่ายน้ำที่นี่นะคะ เขาก็จะมีเป็นโซนเล่นสำหรับเด็กเป็น playground แบบนี้เลย
โอ้โห
คนแอบเยอะนิดนึงค่ะ
กายลุยเลยเหรอ โอ้โห นี่ไปลงไปเลย
ห่วงยางแป๊บ
ไปวงยางก่อน โอ้
กายทำอะไรอะกาย เดี๋ยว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 
อ่า เดี๋ยวโดดหามานะ ไม่ทัน
ดีไหม ดีไหมสนุกไหมโดดตูมเลย ตูมเป็นน้ำตกอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามตูม
นั่นไงเข้าหน้าผม
ที่นี่เขาก็มีหนังกลางแปลงด้วยนะคะ จะกินข้าวไปจะเล่นน้ำไปก็ดูได้ค่ะ มาถึงมื้ออาหารเช้าค่ะ คือจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาจัดรายอาหารได้ดีมากนะคะ ไม่ว่าจะแบบว่าพวกอาหารไทยที่ถูกปากคนไทยนะคะ แล้วก็ลายขนมปังตักบาตรคือบอกว่าเด็ดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกๆเช้าวันอาทิตย์มีรายอาหารสำหรับให้เด็กอะได้ไปตัก enjoy
เป็น Kids Corner ค่ะอ่าโอเคถ้า
ใช่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากมาสนุกๆแบบนี้ก็มาได้ที่เซ็นทาราซันไรซ่าศรีราชาค่ะ
สนุกไหม ถือว่าดีไหม มาอีกไหม
ปูอะไร
<laughs> ดูห่าน อ่า วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โหห่วงแต่กินนะเนี่ยเราเนี่ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย